คดียิงช่างไฟฟ้าเสียชีวิตในจังหวัดลพบุรีเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ ซึ่งคดีนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน แต่ว่าเจ้าที่ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ซึ่งสวนทางกับกระแสข่าวนะครับที่ระบุว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในพื้นที่ และอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก นี่เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตนั้นเข้ามาร้องเรียนกับทีมงานไขปมข่าว ให้ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ ติดตามได้ในเงาฆาตกรครับ
บอกว่าเขาก็ใช้ปกติแต่เขาไม่รู้ว่าคนคนนี้มีใครมาเห็นก็ไปซื้อกับข้าวกับเมียอยู่อะไรเงี้ยไม่รู้อะไรสักอย่างเลยก็ต้องถามทำไมน้องถูกยิง
จะไปไหนทำอะไรก็คอยกลัวอยู่ตลอดอะ
บ้านคำกังวานที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข แต่ทุกวันนี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไป ความสุขถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวง และมันจะเป็นเช่นนี้ ตราบที่ฆาตกรยังเป็นเพียงแค่เงา กลางดึกวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสียงวิทยุสื่อสารแจ้งเหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ บริเวณปากซอยมทบสิบสาม ในเขตตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี ที่เกิดเหตุ พบรถยนต์มิตซูบิชิแลนเซอร์สีบรอนซ์เงิน ที่ภายในเต็มไปด้วยคราบเลือดของผู้บาดเจ็บ ปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดที่ตกอยู่ห้าปลอก เป็นเครื่องบ่งบอกอาวุธสังหาร
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิง มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุเกิดที่ถนนในหมู่บ้านบานเย็นตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับก็ออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ ทราบว่าในผู้บาดเจ็บเนี่ยคือ คุณสมชายคำกังวานถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายนัด
ตรวจสอบผู้บาดเจ็บ ทราบชื่อคือนายสมชายคำกังวาน เขาเป็นช่างไฟฟ้า รับเหมาทั่วไปอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองลพบุรี เขาถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปด กระสุนเข้าที่ด้านหลังหลายนัด ถูกนำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายไม่อาจต้านทานพิษบาดแผลได้ เขาเสียชีวิต หลังจากถูกยิงในอีกไม่ถึงชั่วโมงต่อมา
แล้วหมอก็ปั๊มหัวใจ ก็ไปถึงก็ปั๊มอย่างเดียวค่ะ ปั๊มไปประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงอะค่ะ แล้วหมอก็บอกว่าปั๊มหัวใจจนซี่โครงหักแล้ว ให้ตัดสินใจว่า จะเอายังไงว่าเขาคือว่าเหมือนเขาไม่ไหวแล้วอะค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือว่าพี่ชายยังอยู่ที่เกิดเหตุอยู่ ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวยังไงรอถามพี่ชายก่อนเดี๋ยวพี่ชายมา
อืม
ก็พูดกับหมอไปประมาณนี้ค่ะ
อืมตอนนั้นยังมีชีพจรยังเต้นอยู่
ไม่แล้วค่ะ
ก็คือพอไปถึงโรงพยาบาลนี่คือสิ้นใจแล้วหรือยังคะ
น่าจะสิ้นแล้วอะค่ะ แต่ว่าเพราะว่าตอนที่นั่งรถไปคือเขาก็นิ่งไปแล้วอะค่ะ
หลังมื้อเย็นนอกบ้านตามประสาพ่อแม่ลูกคนเป็นพ่อทำหน้าที่สารถีพาครอบครัวกลับบ้านพักในซอยมทบสิบสาม เหลืออีกเพียงห้าร้อยเมตรจะถึงบ้าน เขาสังเกตเห็นรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขับตามหลังมา ปรากฏมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามประกบแล้วปาดจอดขวางหน้ารถ ขณะที่รถยนต์ประกบด้านข้างคนขับ ก่อนที่มือปืนจะลงมากระหน่ำยิงเข้าใส่ และพากันหลบหนีเข้าไปภายในซอยบ้านของผู้ตาย
ก็มีผู้ชายเดินลงจากรถเก๋งมา ก็ยังบอกแฟนว่า ว่าคนนี้ไงที่มีเรื่องกันเมื่อวานเนี่ย แฟนก็คิดว่าเขาจะมาเคลียร์หรือว่าอะไร ก็เลยเปิดกระจก เขาเปิดกระจก เขาก็ยิงเลย คือว่าไม่ทันได้พูดอะไรเลยอะค่ะ พอยิงสองนัดแล้วแฟนแฟนพี่ก็หันมาบัง เอาตัวมาบังพี่ เขาก็ยิงต่ออีกประมาณสามสี่นัดอะค่ะ พอหลังจากนั้นเขายิงเสร็จแล้วเขาก็ ตัวผู้ชายนะคะ เขาก็เขาก็ตะโกนบอกคนที่ขับมอไซค์ว่าไป เขาก็พากันไปเขาเลี้ยวรถออก
ก่อเหตุอย่างอุกอาจหวังฆ่าชีวิตทั้งครอบครัวแต่ผู้ที่รอดชีวิตเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่ทำให้รู้ว่า มือปืนคือใคร
คือว่าวันวันก่อนที่ว่าจะเกิดเหตุอะ คือว่ามีเรื่องขับรถขวางหน้ากันคือพี่ก็อยู่ด้วยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ ที่ว่าเขาขับรถขวางอะ แฟนพี่ก็เลยขับ แทรกๆไปแล้วก็เบิ้ลรถใส่ พอเบิ้ลรถใส่แล้วพอนั่นเขาก็ขับตามมา พอเขาขับขับตามมาเขาก็ทะเลาะกันด่ากันนะคะ พอด่ากันแล้วก็แบบว่าแฟนพี่ก็เลยขึ้นไปต่อยเขาบนรถ แต่คิดว่ากลัวแบบว่าเขาจะไปแจ้งความไหมเขาจะอะไรประมาณนี้ก็คือกลัวอย่างนี้มากกว่าค่ะไม่ได้คิดว่าจะมาดักยิงหรือว่าจะอะไรอะค่ะ
ตำรวจขออำนาจศาลออกหมายจับนายชูชีพใจดีพนักงานขับรถบัสรับส่งพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองลพบุรี มีประวัติถูกจับคดีพกพาอาวุธปืนมาแล้วตำรวจให้น้ำหนักปมสังหารคือความขัดแย้งส่วนตัวเพราะก่อนหน้าเพียงวันเดียวเขาและผู้ตายมีเหตุทะเลาะวิวาทกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ
สาเหตุเนี่ยเชื่อว่าเกิดจากการ จอดรถขวางทางกันแค่นี้ฮะตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่า ทั้งคู่เนี่ยเคยมีเรื่องชกต่อยกัน มาก่อนแล้วในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็สาเหตุนั้นก็คือจากการ จอดรถบัส ขวาง ขวางทางกันแค่นั้นเองสาเหตุเป็นแค่นี้นะ
นางสาวจารุณีแสงคล้อยภรรยาของมือปืนถูกเชิญตัวมาให้ปากคำเธอยอมรับสามีเป็นผู้ก่อเหตุจริงและคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ขวางหน้าก็คือเธอเองแต่เธออ้างว่าเหตุที่ทำไปก็เพื่อจะห้ามปรามสามีไม่ให้ก่อเหตุ และเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรม
คือครั้งแรกเนี่ยเราเราเชิญเข้ามา มาให้ข้อเท็จจริง กับหลังจากที่ เรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเชื่อว่าเขามีส่วนร่วมกระทำความผิดเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ยอมมาพบก็จึงออกหมายจับด้วยนะครับ
ตอนที่เราเชิญเขามาให้ข้อเท็จจริงตอนนั้นเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะว่าเขาร่วมหรือเปล่าหรือว่าเขาไปทำอะไรในที่เกิดเหตุ
เขาไม่ให้ไม่ให้รายละเอียดตรงนี้ครับแต่ก็ยอมยอมรับว่าขับรถจักรยานยนต์ไปตามสามีคือคุณชูชาติ
แต่ก็ไม่ได้รับว่าร่วมกัน
ไม่ได้รับครับไม่ได้รับครับ
อาจจะบอกว่าไปห้ามอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือยังไง
ประมาณนั้นฮะเขาคิดว่าจะไปตามสามีให้กลับบ้านครับ
แล้วการที่เขาให้กับตำรวจที่ ที่โรงพัก
ค่ะ
มันขัดแย้งกับคำพูดเขาที่เป็นความจริงอยู่ไงอ่า เพราะเกิดการห้ามปรามกันเนี่ยมันจะต้องมีท่าทางคำพูดคำจาที่เกี่ยวกับการห้ามถูกไหม
อืม
ยืนอยู่เฉยๆหรือทำทำตัวแบบเป็นไม้ท่อนอะ ความเข้าใจเราคิดว่าห้ามไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ไหมแต่เรารถไปขวางรถอย่างเงี้ยห้ามคือต้องเออต้องไป รถไปดักรถเราไว้ไม่ให้รถเรามาหาหรือไม่ต้องทำไม้ทำมือสัญลักษณ์ต่างๆให้เรารู้ว่านั่นคือห้าม
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การแต่สืบสวนจนมีหลักฐานพอให้ขออำนาจศาลออกหมายจับนางสาวจารุณีแสงคล้อยไม่ต่างจากสามี ทั้งสองถูกออกหมายจับฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจากนั้นไม่มีใคร ได้พบตัวทั้งสองอีกเลย
นางสาววีนาเนี่ยภรรยาของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่า ภรรยาของนายชูชาติเนี่ยชื่อ นางสาวจารุณีแสงคล้อยเนี่ย มีส่วนที่จะกระทำความผิดด้วยก็จึงแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับนายชูชาติแล้วก็นางสาวจารุณีแสงคล้อยภรรยา เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ติดตามไปไปที่บ้านของคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่พบตัว
สวนทางกับข้อมูลจากคนละแวกบ้านผู้ต้องหาที่ระบุว่าผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งสองคนยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่และใช้ชีวิตตามปกติ
บ้านชูชีพเนี่ยอยู่บางขันหมาก คือหลังเมืองเมืองลพบุรี ก็คือเหมือนอย่างเงี้ยกับกับเมืองกับอีกฝั่งกับเมืองเหมือนกัน ซึ่งมีน้องๆ ที่เป็นน้องๆพี่อ่ะ บอกว่าเขาก็ใช้ปกติแต่เขาไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครมาเขาใช้พี่ปกติคือมาซื้อคงซื้อแกงกันอยู่นะ แล้วก็แต่ช่วงนี้เขาไม่เห็นแล้วเขาบอกอ่าหลังอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาไม่เห็นแล้วพอพี่รู้ข่าวพี่จะถามว่ายังเห็นอยู่ไหมบอกไม่เห็นแล้ว
อืม
อืมก็บอกอ่าไม่เป็นไร
มือปืนและภรรยาถูกออกหมายจับ ข้อมูลถูกระบุว่าเขายังอาศัยและใช้ชีวิตตามปกติในบ้านของตัวเอง แล้วเพราะอะไร ตำรวจกลับไม่ยอมจับกุม เป็นคำถามที่ยังต้องหาคำตอบ ตำรวจอ้างว่าได้ลงพื้นที่ตามเบาะแสที่ได้ แต่ไม่พบตัวบุคคลทั้งสองตามข้อมูลแต่อย่างใด ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เบาะแสใหม่คือผู้ต้องหาหลบหนีเข้ากรุงเทพมหานคร สัญญาณจากโทรศัพท์บ่งบอกว่าพวกเขาพากันโดยสารรถไฟ จากสถานีหัวลำโพงปลายทางเชียงใหม่ แต่เมื่อประสานปลายทางเข้าจับกุม กลับพบเพียงโทรศัพท์มือถือซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะนั่งในรถไฟขบวนนั้น
ตำรวจก็ยังยังพอจะแกะเบอร์ชูชีพได้บางส่วน
ค่ะ
รอบแรกแกะอยู่ที่นครสวรรค์
ค่ะ
ไปที่วัดแต่ไปก็คลาดเคลื่อนกันพอออกจากวัดไปแล้วเขาบอกว่าน่าจะอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
แกะเบอร์นี้ได้ว่าเป็นของชูชีพใช้อยู่
อืม
แล้วพอแกะรอยตามไปเจอที่เชียงใหม่แต่ไปเจออยู่ในโบกี้รถไฟไม่เจอตัวเจอแต่โทรศัพท์
ค่ะ อ่าอยู่ตรงไหนคะพี่
อ่ะ อยู่ใต้เบาะรถไฟ
อืม
อ่า
พฤติการการหลบหนีที่แยบยล ญาติผู้ตายเชื่อว่าต้องมีคนคอยช่วยเหลือในการหลบหนี สนับสนุนความเชื่อให้ญาติผู้ตาย เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ ครอบครัวคำกังวานได้รับโทรศัพท์จากชายลึกลับ ระบุข้อความต้องการไกล่เกลี่ยคดี
ต้นเดือนที่แล้ว มีคนโทรมาหาพี่ เขาบอกว่าฮัลโหลครับขอสายคุณสมศักดิ์ครับบอกพูดอยู่ครับผมออกตัวก่อนนะอะไรนะครับผมขอออกตัวก่อนอ๋อครับครับได้ได้ออกตัวเรื่องอะไรพี่ผมเป็นคนกลางเรื่องคดีที่ยิงกันตายอ๋อครับอ่ะพี่มีอะไรว่ามาเขาบอกว่าพอดีทางญาติเนี่ยก็ให้มาคุยดูว่าคนตายไปแล้วเอาค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ว่ากันมาแต่การเยียวยาเนี่ยของแต่ละคนก็ต้องก็ต้องมีเขตของมันอยู่โอเคงั้นงั้นผมไม่ขอปรึกษาญาติเขาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะผมเป็นคนกลางจริงๆโทรมาอีกบอกว่า <coughs> เออจะอากับญาติเขาจะมาพบผมสะดวกไหมที่บ้านผมบอกว่าผมไม่สะดวกหรอกผมทำงานต่างจังหวัดผมทำงานรับเหมาก็ไปหลายๆที่ถ้ายังไงเนี่ยโทรหาผมได้ผมรับได้ตลอดสะดวกสะดวกรับโทรศัพท์มากหลังจากนั้นสองอาทิตย์ผมก็เอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้กับสารวัตรสืบสวนสารวัตรสืบสวนก็ไปสืบสวนมาปรากฏว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ผู้จดทะเบียนใช้เป็นของผู้หญิงแต่ชื่ออะไรผมก็ไม่อันนั้นข้อมูลลึกผมก็ไม่ได้ถาม แล้วตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ไอ้คนที่เป็นคนกลางก็เงียบไปแล้ว
ตรงนี้เป็นเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับคือ เอ่อเมื่อท่านที่ทราบว่าคุณชูชาติใจดีกับคุณจารุณีแสงคล้อยเนี่ยเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับแล้วเนี่ยนะการให้ที่พักพิงเนี่ยก็จะมีความผิดฐานให้ที่พักพิงแก่ผู้ต้องหาที่ที่หลบหนีครับ
ตอนนี้ไกลหรือยังคะในการติดตามจับกุมตัว
คาดว่าใกล้เต็มทีนะครับ ก็ก็ฝากว่าถ้า พลเมืองดีที่พบเห็นนะ พบเห็น ผู้ผู้ที่ถูกออกหมายจับทั้งสองรายเนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ ข้าราชการตำรวจทุกท้องที่นะเพราะว่า มีการ เขาเรียกว่าลงหมายในระบบ ของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถที่ตำรวจทุกท้องที่สามารถที่จะเข้าระบบแล้วก็ ตรวจสอบหมายจับได้เลยครับ
ข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่ได้เพิ่มเติมระบุว่านายชูชีพมีนิสัยเป็นคนใจร้อนเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง และเขายังมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนพนันในพื้นที่ หลายครั้งที่ชาวบ้านยังเห็นเขาแวะเวียนมาที่บ้านพักย่านบางขันหมากเมืองลพบุรีในช่วงหลังก่อเหตุ จากข้อมูลที่ได้ยิ่งทำให้ครอบครัวคำกังวานยิ่งกังวลใจ แม้วันนี้
ยังคนเดิมนะคะ
ตำรวจระบุมีเบาะแสที่เข้าใกล้ตัวผู้ก่อเหตุมากแล้ว แต่ทั้งสองก็ยังเป็นเพียงแค่เงา ให้ตำรวจติดตามตัว ความหวาดระแวงจึงยังคงอยู่กับครอบครัวคำกังวานเรื่อยไป ในวันที่สามแม่ลูกไร้ซึ่งหัวหน้าครอบครัวที่จะปกป้องชีวิตพวกเขาอีกต่อไปแล้ว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีอุกฉกรรจ์นะครับที่เจ้าที่ตำรวจภูธรเมืองลพบุรีต้องเร่งคลี่คลายปมปริศนาและความเคลือบแคลงสงสัยในใจของญาติผู้เสียชีวิตและปิดสำนวนคดีนี้ด้วยความโปร่งใสครับ และทั้งหมดนี้คือรายการไขปมข่าวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการไขปมข่าวได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ